พอเราเดินออกมาจากโรงแรมนะอ่ะระเบียงมุก เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวเปียก เปียกห้าแยกร้านดัง เนี่ยเดินเลยได้เลย100 กว่าเมตรเอง ใกล้ๆ อากาศเย็นนะวันนี้เนาะ วันนี้กลับแล้ววันนี้กลับกรุงเทพแล้ว เดี๋ยวพาไปกินข้าวเปียกก่อน มีของขายเยอะนะ นี่เราออกมาสายแล้ว พอใกล้จะถึงแล้วก็ รถจะเยอะหน่อยนะ จอดกินข้าวตรงนี้มีหลายร้านเลย ตั้งใจมากินไข่ลวกเนี่ย เอาง่ายๆอ่ะเธอกินข้าวเปียกใช่ไหม อันนี้ร้านน้องแหม่มขายเครื่องในหมูข้าวต้มหมู เลือดแปลงหมู นี่ร้านน้องแหม่มร้านน้องแหม่ม นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ถึงแล้วห้าแยกอันนี้ขนมถ้วยยวน อะไรแบนแบวแบนแบว แบนแบวแบนแบว ถึงห้าแยกแล้วนี่ร้านข้าวเปียกอยู่ขวามือเลย ข้าวเปียกห้าแยก นะมาจากห้าแยกก็นี่ขวามือเลยร้านข้าวเปียก อร่อยนี่มียาวไปถึงนู่นเลยแต่ร้านนี้คนเยอะสุดนะ นี่นะข้าวเปียกห้าแยกปะมานั่งกินกัน นี่ร้านข้างๆเขาก็มีขนมปากหม้อ ทำสดๆเลยนี่ นี่ ทำสดๆเลยสั่งปุ๊บทำปั๊บเลย สั่งอะไรไปกิน
ข้าวเปียกค่ะ
ข้าวเปียกหมู นี่ของเด็กไม่ใส่ผักใช่ไหม
ไม่ใช่ผัก
อันนี้ปากหม้อไปสั่งมาเมื่อกี้ ร้อนๆเลยควันขโมงเลย อ่ะ กินก็ เอาเนี่ยพริกเอามะนาวเนี่ย ใส่ไปในนี้บีบใส่ไปนี่ทำให้ดู
เหม่อ อะไรอะ เหม่อจังแรก
บีบไปแล้วก็เอาพริกจะไปคนๆนะ ทำไมแม่
ใช่
อ่ะแล้วเดี๋ยวก็กินเลย กับน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็จะหวานๆเนาะราดไปเลย แหวกๆหน่อย ร้านแล้วคนเยอะตลอดเลยนะเนี่ย เนี่ยกินดิ กินโชว์ดิ อื้อหือ อร่อยอร่อยอร่อยมาตำกันได้ร้านนี้ ห้าแยก หายังไงก็เจออ่ะ ทำกันพันละวิงเลยนะนี่ ไม่หยุดเลยไม่ได้หยุดอ่ะ เสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวมากเลยนะอ่ะ
ร้านนี้เขาเมื่อก่อนนี้ยังเป็นเพิงไม้อยู่เลยร้านนี้นานมาก
คนฝั่งนู้นก็ข้ามมากินเยอะนะเมื่อกี้เห็นทะเบียนรถหลายคันเลย ในปากหม้อหมดไปแล้ว ตามด้วยไข่ลวก2 ใบ อ๋อวิทน้ำ นี่ก็หมด
อร่อย
นี่ดมไข่ลวกก่อนดมไข่ลวกก่อนไป ละยังไม่หมดอีกอ่ะเมื่อกี้ซดไปแล้วนี่ อ๋อช่วยลูก อ่ะเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวกลับโรงแรมละคนเริ่มมากันแล้วนี่ รถแน่นตึบเลยนะ อ่ะแม่
บ๊ายบายอย่าลืมติดตามวินวินเที่ยวเก่งจังนะคะ
จ้า